สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะนำทุกท่านมารู้จักกับกีฬาอีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่ ประเทศไทยกำลังได้รับ การจับตามองนะครับนั่นคือกีฬาเทคบอลนะครับ กีฬาเทคบอลนั้นเป็นกีฬาที่เปิดตัวขึ้นในปีคศสองพันสิบสี่นี่เองนะครับ ซึ่ง มีจุดกำเนิดนะครับ จาก ประเทศนะครับ ประเทศฮังการีนั่นเองครับ โดยที่จุดกำเนิดนั้นเกิดจาก นักกีฬานะครับชื่อว่ากาบอร์บอซานีนะครับ แล้วก็เพื่อนของเขาอีกสองคนที่เป็นนักธุรกิจและก็นักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์นะครับ โดยที่กาบอร์บอซานีเนี่ยเป็นนักฟุตบอลนะครับ เคยเล่นฟุตบอลบนโต๊ะปิงปองก่อนนะครับเขาคิดว่าการออกแบบ ในแนวนอนของโต๊ะปิงปองเนี่ย มันทำให้ลูกบอลเนี่ยไม่ค่อยกระดอนเข้าหาผู้เล่นนะครับ เขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะ งั้น โต๊ะมันควรจะโค้งงอนะครับเขาจึง ได้ติดต่อไปยังมหาวิทยาลัยบูดาเปสต์ครับในการช่วยออกแบบพัฒนาจนได้โต๊ะ ในส่วนของโต๊ะที่ใช้ในการเล่นเทคบอลนะครับ ซึ่งโต๊ะที่ใช้ในการเล่นเทคบอลนั้นก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ โดยที่มัน จะเป็นโต๊ะทรงกว้างนะครับ โดยที่มีระยะนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด รวมตะข่ายนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด เมตรนะครับ ยาวขนาด สาม เมตรนะครับ ความยาวของมันคือ สาม เมตร ระยะความความกว้างของมันคือ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด เมตร โดยที่โต๊ะเนี่ยก็จะมีลักษณะโค้งนะครับ จุดสูงสุดของมันนะครับ จุดสูงสุดสูงสุดของมันคือตรงนี้นะครับ สูงประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดหก เมตร ก็คือ เจ็ดสิบหก เซนนั่นเองนะครับ แล้วก็ โต๊ะก็จะมีความโค้งนะครับ จุดต่ำสุดนะครับ ก็จะมีระยะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหก ห้า เมตร ก็คือ ห้าสิบหกจุดห้า เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ดังนั้น ลูกฟุตบอลก็จะ กระเด้งโต๊ะตรงนี้ครับแล้วเข้าหาผู้เล่นนะครับ โดยที่เทคบอลนั้น เขาก็จะมีการเล่นเป็นแบบนี้ครับ การเล่นจะแบ่งออกเป็น เซตนะครับ แข่งกัน ระบบการเล่นคือ สิบสอง แต้มนะครับ โดยที่ เซต ต้นๆจะไม่มีการดิวกันเกิดขึ้น สมมติถ้า สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด เนี่ย ลูกสุดท้ายก็ไม่ได้ดิวต่อเหมือนลูกเหมือนกับกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ก็จะจบที่ สิบสอง แต้มเลย แต่ว่าในเซตตัดสินเซตสุดท้ายนะครับ ถ้ามีการเสมอกันเกิดขึ้น เช่น สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ก็จะมีการดิวเกิดขึ้นนะครับ ทีมที่ทำแต้มได้สามเซตก่อนจะเป็นผู้ชนะการแข่งขันครับ โดยที่การเสิร์ฟนั้นนะครับ การเสิร์ฟสามารถที่จะใช้อวัยวะใดในการเสิร์ฟก็ได้ ดังนั้นเราจะเห็นว่าเขาใช้หน้าเท้าหลังเท้าในการเสิร์ฟ รวมถึงสมมุติถ้ามีการเสิร์ฟติดเน็ตก็ได้เสิร์ฟใหม่อีกครั้งเขาก็ใช้ใช้หัวในการเสิร์ฟก็มีนะครับ โดยที่มีโอกาสในการเสิร์ฟสองครั้งต้องเสิร์ฟจากตำแหน่งด้านหลังของบอล ด้านหลังของโต๊ะในระยะสองเมตรครับ ห้ามเหยียบเส้นด้วย มีเส้นกั้นไว้ด้วยนะครับ โดยที่การแข่งขันแบบนี้เนี่ยเขาจะการแข่งขันเทคบอลเนี่ยเขาจะไม่ห้ามใช้อวัยวะส่วนเดิมสัมผัสลูกบอลติดต่อกันสองครั้งครับดังนั้นสมมติคุณใช้เท้าซ้ายปุ๊บในจังหวะแรกจังหวะที่สองต้องใช้เท้าขวานะครับ ห้ามใช้รูปแบบเดิมนะในการในการสัมผัสลูกบอลสองครั้ง ห้ามใช้อวัยวะส่วนเดิมส่งลูกบอลไปยังแดนของฝั่งตรงข้ามติดต่อกันสองครั้ง แล้วก็ในแต่ละฝั่งสมมติแข่งกันสองฝั่งแต่ละฝั่งก็จะสัมผัสลูกบอลได้มากสูงสุดคือสามครั้งคล้ายๆกับตะกร้อครับทุกคนแต่ว่าเขาจะจำกัดในเรื่องของการใช้ใช้การเล่นนะครับว่าจะใช้ท่าได้อย่างได้ไม่เกินสองครั้งต่อตอนหนึ่งท่านั่นเองนะครับหากลูกบอลสัมผัสขอบโต๊ะเวลาที่เสิร์ฟก็ให้ทำการเสิร์ฟใหม่นะครับ โดยที่ปกติแล้วก็จะมีการแข่งขันทั้งหมดอยู่สองรูปแบบด้วยกันนะครับโทษทีครับสามรูปแบบสามประเภทหนึ่งก็คือการแข่งขันประเภทเดี่ยวนะครับสองคือการแข่งขันประเภทคู่แล้วก็สามคือการแข่งขันประเภทคู่ผสมนะครับโดยที่เทคบอลมีสามชนิดคือเทคบอลในร่มเทคบอล outdoor แล้วก็บีชเทคบอลนะครับโดยที่นักกีฬาไทยก็มีโอกาสสดใสมากในเวทีโลกครับเพราะว่าล่าสุดการแข่งขันเทคบอลชิงแชมป์โลกนะครับที่ที่ประเทศเยอรมนีที่เมืองเนิร์นแบร์กนะครับทีมชาติไทยก็ได้ส่งเข้าแข่งขันนะครับแล้วก็ได้รับการโหวตด้วยให้เป็นทีมขวัญใจมหาชนอันดับหนึ่งเลยนะครับโดยที่เขามีแมตช์กาล่านะครับก็คือแมตช์พิเศษนั่นเองครับที่มีการโชว์กันเลยให้ให้มีการโหวตแล้วก็เลือกทีมสองทีมมาแข่งกันซึ่งไทยกับบราซิลเป็นสอง สองชาติที่ได้รับการโหวตและได้มาแข่งขันในแมตช์พิเศษนี้นะครับซึ่งทางต่างชาติเขาก็มองว่าไทยเราเนี่ยเป็นทีมที่มีทักษะที่ที่ดีมากนะครับแล้วก็คือเขามองว่าการการเตะแบบจักรยานอากาศหรือว่าถ้าเป็นภาษาตะกร้อของเราก็เป็นการฟาดลูกใช่ไหมครับ ในส่วนของต่างชาติเนี่ยส่วนใหญ่ลูกแบบเนี้ยเขาในแมตช์แมตช์หนึ่งเนี่ยเขาจะเล่นแค่ครั้งสองครั้งก็ ค่อนข้างที่จะฮือฮาแล้วแต่สำหรับนักกีฬาไทยแล้วนะครับ เราใช้วิธีการในการฟาด ลักษณะของตะกร้อแบบเนี้ย ได้แทบทุกจังหวะแทบทุกลูกก็ทำให้เป็นที่ฮือฮามากใน ในการแข่งขันเทคบอลชิงแชมป์โลกครั้งนี้นะครับดังนั้นนักกีฬาไทยก็เลยเป็นที่จับตามองมากในการแข่งขันครั้งแรกนะครับในการแข่งขันชิงแชมป์โลกเนี่ยนะครับแต่ว่า แน่นอนครับแม้ว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จในการที่ไปถึงแชมป์นะครับเนื่องจากว่า ทางด้านต่างชาติเนี่ยก็จะถนัด ในการเล่นมากกว่าเรานะครับ รู้สึกว่าการบุกของเขาก็จะใช้พวกทักษะลูกหัวลูกอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นถ้าเรามีการฝึกนะครับมีการ จัดเรียนรู้ในส่วนในส่วนของเทคนิคในระดับโลกเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งเนี่ยเชื่อว่ากีฬาประเภทเนี่ยไทยก็จะก้าวขึ้นมาเป็นระดับต้นๆของโลกได้เลยนะครับ ซึ่ง จากการแข่งขันเนี่ย ก็ไม่ถือว่า ไม่ถือว่าขี้เหร่มากนะครับไทยเราเข้ารอบลึกๆทั้งนั้นเลยในในส่วนของทั้งเกือบทุกประเภทนะครับ ก็ถือว่าเป็นกีฬาดาวรุ่งที่น่าสนใจนะครับ ซึ่ง ในกีฬาเทคบอลเนี่ยก็ได้รับความนิยมในทางฝั่ง ยุโรปนะครับ แล้วก็ มีการแข่งขันที่แพร่หลายในประเทศไทยมีการแข่งขันในกีฬาแห่งชาติด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นอนาคตที่สดใสของกีฬาน้องใหม่ กีฬาเทคบอลนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ได้รับชมนะครับแล้วก็ จะทำให้ทุกท่านรู้จักกับเทคบอลมากขึ้นนะครับ ถ้าใครได้ติดตาม Prathan Channel แล้วก็ขอให้ทุกท่านช่วยกด subscribe นะครับกดติดตามกดรูปกระดิ่งนะครับในการ ติดตามคลิปเราจะทำคลิปดีๆแล้วก็องค์ความรู้ดีๆแบบนี้มานำเสนอให้ทุกท่านต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ